เป็นลม เออบุ๊คช็อต
ซุ่มซ้อมอยู่ ที่ไม่ตก ลงไปแล้วก็สี่ ทาง ไม่หลังคุณบ่อยมาก
อยากให้ ใช่ยัง คนนี้คนไทย คนกว่า
ใช่ จักรยาน ไม่เล่น
ไม่ได้ ไม่ไหนไม่ได้ พี่ก็ถอยหลังไปเลย
ไม่เล่นกีฬา
เราจะไม่
ทีมไม่ ฟุตบอลทีมไม่ฟุตบอลที่เป็นโค้ชเอง
ไม่มีก็สั่งแบบเนี้ย เอาที่ชาร์จแบตของ
โค้ชนะ กองหน้าสิอ่ายังไงก็เข้ายังไงก็เข้าแล้วแล้วเขายิงคอนตอน ก็ไม่รู้แล้วช่างมัน
ฝากฝากฝากใจไว้
อนนท์อนนท์
น่ารักอ่ะ
อนนท์รับรับคนเดียวอนนท์
ผมน่ารักมาก
นี่นะครับเป็นไงทีมเราทีมเราครับเออ
ไม่แข่ง
แน่นอน
ปวดแล้วตอนนี้
ครับผม
อ๋อ
ใช่
เพราะอะไร
รู้สึกของมิน
ลองลองมีคนมีมีครับ
คุณเนี้ยสึกมินดู มันใช่
มันใส่
เออ
มันใส่มันใส่
รับรองว่า
ก็คือตาค่ะ ลูกลงถึงที่แบบแล้วขอโทษนะที่ก็มีงาน บอกรู้สึกมากที่หนังเชื่อที่จะ
คน
ไปคิดว่าดูหนังค่ะเทียมเรียนนะคะ
คอนเทนต์ เออ เขาบอกเขาเล่นอะไรเป็น
เป็นแค่
ใจ
แต่ว่า
หน้า
อะไรเดี๋ยวหลอก
อะไร ไม่มีเงินตำแหน่ง เดี๋ยวเอาน้ำแดงมาให้บอสนั่งกินข้างสนามดีกว่า สนาม
เออ
เออ ให้ให้ตอน ตอนนี้จอร์จวางแผนมาเนี่ยสามแต้ม เราก็ได้ซึ่งเราก็ฝึกว่าเราไม่เข้าก็เลย ไม่ฝึกแล้วสามแต้ม ฆ่าดีกว่า เราเล่นเราเล่น
เราก็มองไม่เห็นเลยดิ
ต้องมีค่ะ
รวมพล รวมพลหน้าเวที
ต้องค่ะ
เฮ้ยหนูนะ ผมทางนี้ด้วยสิคะ เออ เอาไม่ฟังฟ้า
เมกาวี
คือรอยิ้ม
เหมาะสมอะเหมาะสม
ดีประเสริฐเลย
แต่ง
ต้องขอมึง
ไม่สื่อ มึงดูกล้องสื่อนะ
พี่บิว
ต้องไปดูเป็นสื่อ มีน้อยต้องเราประมาณสักคนที่เป็นสื่อ
นี่นี่ฝั่งนี้ มานี่ค่ะ
ใจเย็นใจเย็น สื่อสื่อยังถ่ายไม่หมด
นี่ก็คือ
สื่อมา
นี่ก็คือ สื่อ
เออ
แล้ว
ใครสอน สื่อ โอ้ย
บอส
inter fan อะ
บ๊ายบาย
โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวพี่โอ๊ตขอจัดการพื้นที่นิดนึงนะครับอ่าขอแจ้งให้ทราบร่วมกันนะครับว่า อ่าเรา